หลังจากกินข้าวแรงกันลาบหมู
กินเพื่ออยู่กับกินอวดฐานะมันต่างกัน แนวกินบางอย่างมันบ่ได้แซ่บสำหรับไทเฮา
ภาษาไทยเขาเรียกว่าเป๊กแก้หนาวทุกคน
อาจมีคุณค่าประดับหน้าตาให้บางคน
อันนี้นครพนมหนาว
แต่บางอย่างมันแพงเกินโตหรูหราเกินไป
เลยนะทุกคนเป๊กเป๊ก
เฮากินดุบ่ได้ เฮากินตามต้นทุน
เป๊กสักหน่อย
กินหรูกินแพงเกินโต กินโก้กินหรูเกินไป
แก้อากาศ
จากการกินเสียดให้สุขมันก็เฮ็ดให้ทุกข์ เพราะการกินได้กินส่ำที่เฮามี กินส่ำที่เฮามีบ่แม่นมีส่ำใดก็กินจนเบิด
ได้ใจ
อดแน่อิ่มแน่นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าชีวิต
ปั้นข้าวเหนียวร้อนๆมาเด้อไผอยากด้วย
ผู้ใดเขาร่ำรวยมีเงินมีทองเขากินหรูกินแพงบ่แปลกเลย มันเป็นค่านิยมทางสังคม บ่มีไผผิดไผถูกดอก ถ้าเฮาอยากมีอยากกินก็ต้องขยันเฮ็ดขยันสร้าง บ่หาบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้บ่มีบ่ได้กิน คนเฮามักกินตามพ่อตามแม่ ต่อให้รวยล้นฟ้าแล่นหาแนวกินแพงๆมาทั่วทีปทั่วแดน สุดท้ายผมเชื่อว่าบ่มีผู้ใดลืมแนวกินอีพ่ออีแม่ของเฮาได้ดอก
แซ่บเวอร์
บ่แม่นเป็นแต่ไทเฮา เป็นซุคน เป็นซุเชื้อชาติ เป็นทั่วโลกจนกาลเวลายุคสมัยสังคมเปลี่ยนไป
ฝีมืออะไรนะฝีมือคุณยาย
คนเฮามีความคิดเปลี่ยนไป
ฝีมือแม่อร่อยที่สุดในโลก
จากกินตามต้นทุนตามครอบครัว เฮ็ดงานมีเงินขึ้นแน่ก็บ่แปลกเลย ที่อยากกินของดีๆ ทั้งที่ของดีๆที่ว่ามันขึ้นอยู่กับราคา หรือความรู้สึกกันแน่
ของที่ปลูกเอง แซ่บเวอร์ทุกคนแซ่บมาก มีทั้งลาบหมูทั้งลาบเป็ด สองเป็กก็ได้เนาะ <laughs> รับรองทุกคน ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงเนาะ เขาเรียกว่าขี้เหล้าอะไรอะไรมันยอง หนาวๆเหนื่อยๆมาแก้ชื่นใจทุกคน อือหือ